สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ออกงานอีกแล้วครับสำหรับ หกพันหกร้อย วันนี้นะ อีกหนึ่งวันนะครับ น่าจะ อีกไม่กี่วันนะครับน่าจะไปแล้วรถคันนี้ นะครับเห็นลูกค้าโทรถามหลายคนเลยนะครับ สำหรับเจ้า หกพันหกร้อย นะครับผ่านสวยๆนะคันนี้ เนื้อตัวดีๆเครื่องแรงๆ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท นะครับ แต่ช่วงนี้ยังไม่ได้ขายก็ทำงานก่อนครับ ออกงานทุกวันครับเช็ครถก่อนครับออก ก่อนออกงานนะครับ นี่สภาพก็จะประมาณนี้นะครับ เนื้อตัวดีๆกันเลยนะครับยางเต็มๆสี่เส้นนะนี่ ยางใหม่นะครับสี่เส้น ก็ให้ช่างเช็คน็อตเช็คอะไรจุด เราทำงานเรารู้นะครับว่าจะได้รู้ว่าอ่าดีตรงไหนไม่ดีตรงไหนนะครับก็จะได้เช็ค ลูกค้าเอาไปก็ใช้งานได้เลยนะครับสำหรับ หกพันหกร้อย นะครับ อ่าลูกค้าสนใจเบอร์โทรก็ ศูนย์ หก สอง สอง หก ศูนย์ สาม สาม เจ็ด สาม ติดต่อ Facebook YouTube กมลแทรกเตอร์นะครับ สนใจติดตามเบอร์โทร ศูนย์ หก สอง สอง หก ศูนย์ สาม สาม เจ็ด สาม นะครับอ่า add ไลน์ Facebook YouTube นะครับกมลแทรกเตอร์ อ่าขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอบคุณครับ